วันตีมันหยุด
2-0 2-2
เอามาพี่มา
ได้แต้ม 3-0 4-0
เอามาพี่มา
0-4
ไม่ใช่
0-4
ฟาด7 ลูกข้าม7 ลูก
4-0
ฟาด3 ลูกตาย3 ลูก
0-4 ออกครับ ได้แต้ม 3-4
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ แล้วก็ท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ตามที่แจ้งเบื้องต้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ
3-4
เป็นพี่เหน่งกุมารนะครับอมรชัย4เดินสายนะครับสำหรับวันนี้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นนายนะครับนายแล้วก็เจ้าเสือนะครับ สังกัดที่แท้จริงก็น่าจะเป็น หมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ แจ้งเบื้องต้นไปก็น่าจะเป็นเจ้าสนามก็ว่าได้นะครับสำหรับสนามนี้ก็น่าจะเป็นสนามซ้อมของเขาแล้วครับสำหรับนายกับ เจ้าเสือนะครับ เอาละครับ กุมารว่าไงจังหวะนี้ โอ้โหลูกนี้พลาดแล้วครับสำหรับเจ้าตัว แต้ม5-0นะครับ กุมารว่าไงจังหวะนี้ โอ้โหไม่เข้าใจกันแล้วครับสำหรับลูกนี้นะครับ นะครับสวัสดีนะครับคุณหน่องเจียงศักดิ์นะครับใช่ครับหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ ทักทายเจ้าปานะครับเจ้าปานะครับก็ถือว่าเป็นนักกีฬาตัวเตะอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่าเตะค่อนข้างใช้ได้นะครับ สำหรับเจ้าปานะครับ ว่างๆก็แวะมาก็ได้นะครับเจ้าปานะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเจ้าเต้ยนะครับโรงเรียนกีฬานะครับ นั่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับเจ้าเต้ยนะครับตัวยกประจำ ทีมของเจ้าปานะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจได้เสิร์ฟต่อนะครับนายเสิร์ฟไปลูกนี้กุมารเปิดหนึ่งพี่เหน่งยกสองมาลูกนี้โอ้โห ยังไม่ยืดหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้ากุมารนะครับ อมรชัยได้เสิร์ฟ พี่เหน่งเสิร์ฟมาช่องกลางเสือเปิดหนึ่ง นายยกสองขึ้นมาลูกนี้ โอ้โหเสือมาหาเสียบเสือมาหาเสียบ เอาอีกแล้ว มีหัวว่าไปได้ซื้อ น้ำขวดหนึ่งก็พอแล้ว6-4กุมารว่าไงยังวันนี้โอ้โห ถือว่าได้แรกนะครับสำหรับเกมเตะนะครับถ้ากุมารนะครับเตะได้แบบนี้นะครับ สำหรับน้องเสือนะครับก็ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดนะครับสำหรับเกมทำนะครับ แต้ม4-6อมรชัย4ได้เสิร์ฟ พี่หนิงเสือมา โอ้โหลูกนี้หลุดออกหลังเยอะนะครับ แต้ม6-4นายเสือไป นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคนหลงทางนะครับ แต้ม4-6พี่หนิงเสือมา เสือเปิดสวยมากลูกนี้ กดแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห ถือว่าทำดีนะครับสำหรับเกมทำของน้องเสือนะครับ
เอาตัวจ้างก้อนเฮ้ยแบ่งมาร้อยดิ
ปลาดำขาหนอกมาลอยนึงเนี่ย
มันมีครับว่าได้เรียนเอานี่ผมเปลี่ยนไอ้ดำ
เบิด นี่ยัง
แก้ผมเปลี่ยนไอ้ดำแก้แผลเก่า
โอ้ยเอาคู่เก่าหลากันตี
แล้ว บอมันบ่เตะแล้ว
ผมบ่มีแห้งนี่สนามผมเบิดแห้งเลยนี่
บ่ไปยังบ่เตะบ่ไปยังก็ทำคือ
อาทิตย์หน้าได้พี่ดำอาทิตย์หน้าเตะก็ได้หรือว่ามืออื่นมือฮื้อก็ได้
ได้
ผมบ่ได้ซีเรียสดอกเตะสนุกสนุกซื้อเส้นละ500เส้นละพันซื้อไหม ป้าดำได้เงินผมไปหลายแล้วมั้นี่
บ่ได้ดอกยาว
นะครับ
300ขึ้นให้300เองก็ยาวกว่า
นะครับโทษทีนะครับ นอกเกมไปนิดนึงนะครับนายเปิดหนึ่งยกสองขึ้นมาตรงนี้เจ้าเสือว่าไงโอ้โห ถือว่าทำดีนะครับ นะครับ6-4นายได้เสิร์ฟ ไปกุมารเปิดหนึ่งพี่หนิงยกมาลูกนี้สวยมากกุมารกด เตะแบบนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับสำหรับตัวทำนะครับระหว่าง กุมารกับเจ้าเสือนะครับ ลูกเตะนะครับก็ถือว่าได้แลกกันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะโชว์ฟอร์มได้ดีกว่ากันนะครับ นะครับทักทายนะครับเบลลูกมะขามหวานนะครับ ยังพอมีเวลานะครับสำหรับเบลนะครับว่างๆก็พาทีมงานแวะเข้ามาได้นะครับ มีฝนบ่อายฝนโมมี่ครับแต่ว่าหัวเปียกครับคนหลงทางนะครับ แอดมินก็หัวเปียกไปแล้วครับวันนี้นะครับ เจ็บทุกเหลี่ยม แพ้ชนะคือเกมกีฬานะครับเล่นกันสนุกสนุกนะครับ ลูกนี้เสียนะครับพี่เหน่งเสิร์ฟมาโดนสายไฟนะครับ แต้ม6-4นายเสิร์ฟไปลูกนี้ กุมารว่าไงโอ้โห ก็ถือว่าได้สู้นะครับสำหรับกุมารนะครับถ้าเตะแบบนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะ present ได้ดีกว่ากันนะครับสำหรับเกมทำนะครับ ทักทายน้องต้นนะครับ พี่เหน่งเสิร์ฟหยอดมาลูกนี้โอ้โหนิดเดียวแล้วครับจังหวะนี้ แต้ม6-4นายเสิร์ฟไปช่องกลางพี่เหน่งเปิดหนึ่ง ยกสองขึ้นมาลูกนี้ โอ้โหไม่ได้เกี่ยวแล้วครับแบบนี้นะครับ นะครับทักทายนะครับคุณธีรวัฒน์นะครับแต่เขียวรออยู่จานโอเคโอเค น่าจะไปไม่ถึงนะครับคลองศิวานะครับเพราะว่าหมดนะครับ สำหรับแอดมินนะครับหมดที่สนามนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับวันนี้4-6พี่เหน่งเสิร์ฟมาเจ้าเสือ โอ้โหลูกนี้เปิดไม่ออกแล้วครับลูกนี้นะครับต้องให้นะครับลูกนี้พี่เหน่งถือว่าเสิร์ฟดีนะครับ แต้ม5-6พี่เหน่งเสิร์ฟหยอดมาลูกนี้ ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับเกมเสิร์ฟหยอดของพี่เหน่งนะครับ เปลี่ยนส่ง6-5กุมารเปิดหนึ่งพี่เหน่งยกมาลูกนี้ เจ้ากุมารนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับกุมารนะครับ คิดมากไปหรือเปล่านะครับ พี่เหน่งก็พยายาม control ตะกร้อขึ้นมาให้ได้สวยนะครับจากเกมเปิดที่ว่าค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ยกมาลูกนี้กุมารโอ้โห เปลี่ยนส่งนะครับอมรชัยสี่เสิร์ฟเสือเปิดหนึ่ง นายยกสองมาลูกนี้โอ้โหค่อนข้างห่างแล้วน้องเสือ ลูกนี้ต้องให้นะครับสำหรับเจ้าเสือนะครับถือว่าแก้ดีนะครับ เกมยกนะครับเกมยกของนายนะครับถือว่าห่างนะ นายสัก อ๋อโอ้โห ฮะเสือไม่ยังรู้เสือได้เวิร์กเอาอะ ฮะ 7-5เป็นเสิร์ฟนะครับ5-7อมรชัย4ตาม2 2ช่วงตัวนะครับ น้องเสือว่าไงจังหวะนี้ โอ้โห ยกสูงเตะสูงวะ50พวกเขา แต้ม7-5นะครับ นายเสือไปพี่เน่งเปิด1ยก2มา กุมารโอ้โห สวัสดีนะครับป๋าดุลนะครับสวัสดีนะครับป๋าดุลนะครับนี่นะครับบรรยากาศสดๆนะตอนนี้นะครับหมู่บ้านศิวรัตน์นะครับ เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้สำหรับพี่เหน่งนะครับจากที่พยายามมาหลายลูกนะครับสำหรับเกมเสิร์ฟนะครับลูกหยอดนะครับ6-7มนชัย4ได้เสิร์ฟหยอดมานายเปิด1ยก2มาลูกนี้ โอ้โห ยังล็อกไว้ได้นะครับจังหวะนี้สำหรับน้องเสือนะครับ7-6กุมารเปิด1โอ้โห คนละทีแล้วครับสำหรับเกมเสิร์ฟนะครับลูกหยอดนะครับ8-6 7ไปพี่เนียงเปิด1ยก2ขึ้นมา โอ้โห เดี๋ยวดีนะครับลูกนี้สำหรับกุมาร โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้นะครับ พี่หนิ่งนะครับ แต่ก็เหมือนกับจะออกนะครับ สวัสดีเช่นกันนะครับสำหรับป๋าดุลนะครับ มอนชัยสี่ตามขึ้นมาห่างๆ เอาเต้ยเป็นอย่าง ฮะเต้ยยื่นขวดน้ำไหมนะ ได้ยักบาทตรงหันนี่
400
ซื้อน้ำเมื่อกี้ขวดนะ ได้เรียนว่าจะนี่
200 ขาดโหด แล้วก็ไม่ได้ว่าเป็นร่องเลยเจ้าของเสียตั้งแต่เริ่มต้น 4-0
แมน ก็มันผ่านช่วงแรกต้องเอาเตยลงไปหยุกบ่วะ
สภาพเนี่ยเขายกอยู่ สภาพเนี่ยเขายกอยู่ ได้ไหมนะซูซีไหม เสียครับ
โอ้โหลูกนี้กุมารนะครับต้องให้นะครับสำหรับลูกนี้นะครับ
ถือว่าแก้ไขได้ดีมากตรงนี้นะ
ว่าไงครับปาดุลนะครับสนามนี้อีก2 อาทิตย์เจอกันหัวเปียกหลาย <laughs> ธรรมดาครับปาดุล
ปาดุล
แกมาเสียอยู่นี่ดิเสียเอกก็ปาหนวดไอ้ที่เกษมอ่ะ
ปาดุลบ่ปาดุลสายซ้ำอ่ะ
แมน
ปาดุลก็เดินสายไกลแต่เราสวัสดีครับปาดุล
นะครับเจ้าเต้ยนะครับเจ้าเต้ยนะครับสวัสดีปาดุลนะครับ
นะครับ ไม่ได้พ่อหนาโดนนะ มันเตะเต็มระบบดีไหม แต่พื้นเป็นร่องหอยพื้นเป็นร่องหอยลาย
เสื อว่าไอ้โบยานสนามใดก็ได้นอกจากสนามเอียง
อันนี้ว่าถึงม้วนพระรามสองมันมั้ง
<laughs> บอกถึงเมื่อวานภาพสองแพ้เขาอยู่นั่นบอกว่าไปเลยไปสนามใดก็ได้บ่เอียงว่าซั่น เตะยากดิ
ก็เรียนไปเรียนใหญ่นะ
ธรรมดานะครับป่าดุลนะครับการกีฬานะครับมีแพ้มีชนะนะครับ
แต่ส่วนมากป่าดุลไม่เคยชนะนะ
เอาอีกแล้ว
จริงนะครับ บอกว่าแพ้ชนะเป็นการกีฬานะครับแต่ไม่เคยชนะเลย
แต้มเท่านะครับตัวนี้นะครับ8-8อีกหนึ่งเสือยอดมาเสือว่าไงจังหวะนี้
ใช่แล้ว
กดหายแล้วครับเฮ้ยกุมารเกียวเฮ้ย โอ้โหเกียวเจ้านายเหยียบแหมลูกนี้ เฮ็ดเกินหน้าที่บ่วะ
แต่ก็มันดีกว่าแกตรงนี้นะยิดเก้ จำดีเลยว่ะ
สุสีนี่ ออกแล้วเนาะ
ออกเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหลูกนี้เตะดีนะครับสำหรับเจ้ากุมารนะครับ ครับทักทายนะครับ คุณสุภชัยนะครับ เตยบอกความจริงไงป้าโดนหัวเราะเลย
แม่นมาก แต่ก่อน
เสียหลายดิเสียเพิ่นกับเสียลาเพิ่นกับแพ้นั่นบ่ล่ะเพิ่นมาเล่นเพ่นแพ้ใหญ่อีก
ผมไปสนาม สายสามของปาดุลน่ะปาดุลรับแขกดีมากนะผมไปนั่งประมาณ 2-3 อาทิตย์ผมไม่เคยเห็นปาดุลชนะเลย
โอเคนะครับป๋าดุลอยู่กับน้อยหัวเปียกอ้าว
น้อยได้อีกเนาะ
หน่อยดีหน่อยเดียวเมีย
น้อยเนี่ย
น้อยก็ดิ้นนี่เมียน้อยสั้นแบกอ่ะ
อ้าวปาดุลเขาไปอยู่นู่นยังไง
บ่รู้ เจ้าเสือว่าไงจังหวะนี้โอเคนะครับโอ้โห
อ้าวแล้ว
สนุกสนุกแล้วครับวันนี้นะครับ
ปาดุลก็เลยไปอยู่กับผมหน่อยวะมันคนละพวกมัน
บ่รู้แล้วตัวนี้เฮาบ่มีข้อมูลเนาะ
มันบอก คือว่าปาดุลอาจจะเดินสายคนเดียวแล้วถิ่มลูกน้องมาแล้ว
ปลามาเตะให้เตยเด้อเตยบ่มีตัวเตะนี่ เอาละสุภชัยเต้ยกุมารบอยชัย
วันนี้น้องปลาเขาไปเที่ยวอะไรนะไปเตะก็อยู่แต่ก็ถ้วยแถวบางพีนะ
ว่าไงครับป่าดุลจ้องกระถินรอเลยโอ้โห
เดี๋ยวดีมาก
เต้ยกุมารบอยชัย
ฮะ
เอาสู้ดิ
บอยชัยเหรอไปรักษาขาให้หายก่อน
เอาอีกแล้ว
แล้วก็หัดเดินให้มันตรงนะแล้วก็ค่อยมาเตะตะกร้อเพราะลำบากกว่าจะจบเยอะ
บอกอย่าไปบอกกันอย่าไปบอกกันให้ทับทมกัน เดี๋ยวเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ายังมากินเหล้า ไอ้ดำอ่ะ บ่ได้เสือบบ่ได้พ่อแต้มเลยมานี่ เขามาหาตะเขียว ไอ้เต้ยมด พ่อกระสอบยัง
7-9 แล้วครับ
นะครับ
แปดเลยครับ ฝั่งนู้นนำเฉยเลยยิดเก
นำดี
ไอ้นั่นแต้มเท่าไหร่98บอก
นะครับ ฝั่งอมรชัยขึ้นนำนะครับ
อ๋อปาดุลมาหาพี่เขียว
อยู่กับตาเขียวอยู่สนามมันมั้ง
อ๋อ ทุกวันนี้ปาดุลก็เดินสาย
อมรชัยสี่ได้เสิร์ฟ
เสิร์ฟได้ดีมากตรงนี้
ตรงนี้เจ้าเสือว่าไงเข้าหัวแล้วโอ้โหเรียบร้อยดีแล้วครับแบบนี้นะครับ
ไกล ถือว่ายกซ้ายได้ดีมากนะครับตรงนี้
เอาเสือหลุดเจ้าดูเขาก็คือนำเหรอ เอาละครับอมรชัยสี่ขึ้นนำเป็นครั้งแรกนะครับ
หนึ่งกุมาร
จากต้นเกมนะครับ8-9พี่เน่งเปิดหนึ่ง
พี่เน่งตัว
ยกสองขึ้นมาลูกนี้ กุมารโอ้โหยังได้ ดาบสองว่าไงจังหวะนี้ โอ้โห
ถาเหมือนเล็กคาราบาวเลย
เฮ้ย้ โมเมนท่านี่เหมือนวิดปืนใหญ่ดิ
ใช่ท่าเดียวกัน
ท่าเดียวกัน
อาจจะเป็นศิษย์น้องก็ได้
ศิษย์น้องวิดปืนใหญ่หรือเปล่าลูกนี้
ศิษย์น้องวิทย์ปืนใหญ่ หรือเขาจะมาแทนวิทย์ปืนใหญ่ก็เป็นได้
ไผ่กับไผ่เตยกับไผ่ปลาดุนว่ามีราคาให้อะ ฮะเตยปลาดุนว่ามีราคาให้นะเตยกับไผ่
ฮะ มีราคาให้คืออย่างต้องบอก
จักแล้ว
ต้องถามกันว่ามันคืออย่างตีตะกร้อบอ
สิมีแต่ตะกร้อโอ้ยมีหยังอีกเหลี่ยมการพนัน
ปาดุลมีหลายเหลี่ยมการพนันเรื่องเสียเงินปาดุลมีหลายเหลี่ยม
สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะครับ เตะก่อครับ ปาดุนมาเตะก่อครับ
เด็กก็ครับอ๋อ
แม่นบ่ปาดุนมีหลายเหลี่ยมบ่
แม่น หมูหัวดีนะครับ
เหลี่ยมหัวดีเหลี่ยมหัวแกดีนะครับ
แต่ก่อนผมคิดว่าปลาดุนสิตีแต่ก็ได้ป่ะครับแต่นอกจากจอนน้อยแล้วกับผู้อื่นก็ยกบ่ได้เลย
ฮะ
ปลา
คันผู้อื่นยกนี่คือลงทะเลบ่
อย่าว่าลงทะเลครับ คือบ่ว่าฟื้นเลยตายค่าน้ำ
โอ้ ต้องให้จอนหน่อยยังก่อน
จอนน้อยอย่างเดียว
โอ้ นะครับปาดุนว่าไงเมารอแล้ว ทักทายพี่มาร์กนะครับพี่มาร์กนะครับที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะครับ
ผู้ได้ขายน้ำวะ ตู้เย็นไม่ได้แซ่บเลยวะ
ว่างๆแวะเข้ามาเล่นนะครับพี่มาร์ก
ฮะ
ราคามิตรภาพนะครับราคามิตรภาพสนามนี้นะครับแล้วแต่เหลี่ยมนะครับ สวัสดีเจ้าโต้งมวยน้อยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ
กินเสากล้วยดีกว่าเสากล้วยครับ
ไปซื้อมาซื้อมา
ดุก อุ้ยเสากล้วยสามถ้วย เสากล้วยสามถ้วย
แต้ม 8-9หมู่บ้านเศรษฐกิจตามหนึ่งช่วงตัวพี่เน่งว่าไงยังวันนี้ โอ้โหกุมาร นะครับตัวทีนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเจ้าเต้ยนะครับชวนคุยนะครับ แอดมินก็นอกเกมไปนิดนึงนะครับ คุยกันสนุกสนุกนะครับ9-8อมรชัยนำหนึ่งช่วงตัว พี่หนิงเสิร์ฟมาช่องกลาง เป็นผลแล้วครับสำหรับลูกเสิร์ฟนะครับพี่หนิงนะครับ ถือว่าอ่านทิศทางแต่ก็ได้ดีนะครับลูกนี้นะครับ เป็นไงเสือ พลาดลูกเสิร์ฟบ่ ลูกเสิร์ฟนะ บอลลูกเนี่ยมันออกแล้วล้มพลาดก็มา เอาไหมเอาไหม นะครับทักทายนะครับเท่นะครับเท่ดวงมาลานะครับ ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งนะครับที่ ลงสนามแล้วมีราคาได้เล่นนะครับสำหรับเจ้าเท่นะครับ โอ้โหลูกนี้นะครับเจ้าเสือนะครับนึกว่าจะเดินไปเปิดตะกร้อนะครับ หลุดยาวนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับ จากที่ช่วงแรกนะครับนำค่อนข้างห่างนะครับ11-8อมรชัยศรีว่าไงจังหวะนี้ ช่องกลางแล้วนายเปิดหนึ่ง ยกสองมาลูกนี้ เจ้าเสือโอ้โห ช่องกลางว่าหลายลูกอยู่ เอาไหม เต้ยกุมารมีรับ โอเคนะครับเดี๋ยวบอกให้นะครับ นายเสือไปลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามแล้วครับ เต้ยกุมารป่าดุลมีราคาให้
ป๋าดุลกับใคร
ไม่รู้
ถ้ามีในป๋าดุลนะเตะถึงปี80
ตรงนี้ว่าไง เจ้าเสือโอ้โห
ป๋าดุลหมดเลย
เต้ยกุมารมีรับ
รับใส่อีขันมีป๋าดุลในสนามหัวเตะหอดปี70มันแล้ว
8-11กุมารเปิดหนึ่ง พี่เหน่งยกสองมาจังหวะนี้ โอ้โห ยังได้นะครับลูกนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนะครับกุมารนะครับหลังจากช่วงแรกนะครับค่อนข้างที่จะพลาดเยอะนะครับ11-8ลูกเดียวเกมนะครับสำหรับฝั่งมอนชัยศรี แต่มาที่ช่องกลางนายเปิดหนึ่งยกสองมาจังหวะนี้น้องเสือว่าไงโอ้โห ยังล็อกไว้ได้นะครับ8-11นายเสือไปลูกนี้พี่เน่งเปิดหนึ่ง ยกสองมา กุมารโอ้โห ถือว่าเตะดีนะครับลูกนี้นะครับตั้งแต่ต้นเกมมานะครับเจ้ากุมารนะครับน่าจะเป็นลูกแรกก็ว่าได้นะครับลูกเตะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ฉีกไปหน้าขวานะครับ ตรงนี้ว่าไงเกมไปเลยหรือเปล่าพี่เน่งเปิดหนึ่งยกสองไป โอเค เรียบร้อยดีแล้วครับ จบเกมไปนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทสรุปนะครับเป็นพี่เน่งกับกุมารนะครับเอาชนะนายกับเจ้าเสือนะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจไปนะครับด้วยแต้มนะครับ12-8นะครับ โอเคครับป่าดุลครับ
โอ้เตะนานขนาด
โอเคนะครับคุณสุภชัยนะครับเตยคือเนื้อหอมแท้
ดูดิครับ
อ๋อ
ใครจะไปกับพี่
นะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับคู่ที่จบลงไปนะครับแอดมินนะครับก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ผู้แพ้นะครับแล้วก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับ ที่สู้นะครับที่สู้กันได้อย่างสนุกนะครับ สำหรับ คู่นี้นะครับ น่าจะเป็นเหลี่ยมแปลกนะครับแอดมินก็ ขอหยุดการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ